ครับเรียนท่านประธานที่เคารพกรมนายกิตติ วะสีนนท์สมาชิกวุฒิสภา ที่จริง เราก็ได้ฟังท่าน สมาชิกวุฒิสภาอุปกิต ปาจริยางกูลได้กล่าวถึงประเด็นและข้อมูล เบื้องหลังในลักษณะที่ ท่านคิดว่าท่านถูกถูกกลั่นแกล้งและพร้อม จะ เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม อย่างไรก็ตามสิ่งที่ ผู้ที่ ได้ อภิปรายมาก่อนหน้าผมไม่ว่าจะเป็นท่านพลตำรวจเอกชัชวาลท่านจตุรงค์ท่านพลอากาศตรี นายแพทย์เฉลิมชัยก็พูดถึงเรื่องหลักการ ของ ความคุ้มกันของสมาชิกรัฐสภาคือทั้งสองสภา ในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซึ่งซึ่งซึ่งผมผมเห็นด้วยในหลักการอย่างยิ่งนะครับ ที่จริงเรื่องนี้มันก็จะ โยงกันสองมาตราก็คือมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นเรื่องเอกสิทธิ์ ในการที่จะกล่าวถ้อยของสมาชิกรัฐสภาในการที่จะ กล่าวถ้อยแถลงข้อเท็จจริงแสดงความคิดเห็นออกเสียงลงคะแนนซึ่งเป็นเอกสิทธิ์โดยเด็ดขาดแต่ท่านประธานก็เตือนแล้ว ว่าการที่เราอภิปรายกันเนี่ย มันจะไปเข้าวรรคสองก็คือมีการถ่ายทอดฉะนั้นเอกสิทธิ์ตามวรรคหนึ่งก็จะไม่คุ้มครอง มันก็เป็นเรื่อง ก็อาจจะไม่ใช่เรื่อง เกี่ยวเนื่องกับที่ท่านสวอุปกิตพูดเสียทีเดียวแต่ผมคิดว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยการที่ท่าน อุปกิตได้แสดงความพร้อมที่จะเข้ากระบวนการยุติธรรม แล้วก็ในมาตรา ยี่สิบห้า เนี่ยห้าม คุ้มกันเฉพาะระหว่างสมัยประชุม ซึ่ง ท่านท่าน พลอากาศตรีเฉลิมชัยท่านก็กล่าวแล้วว่าเหลือเหลืออีกสามสัปดาห์ประมาณสามสัปดาห์ก็จะจะจะหมดสมัยว่าสมัยประชุมแล้ว แต่อย่างไรก็ตามมันก็เกิดความลังเลระหว่าง ระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นสองอย่างเนี่ยว่าเจ้าตัวพร้อมในขณะที่หลักการเรายังต้องคุ้มกัน แต่ผมได้ทราบว่ามันมีกรณี สี่ห้า คดีในอดีต ที่ ผมไม่แน่ใจว่าสภาไหนนะครับแต่ว่าเป็นรัฐสภา ได้ อนุญาต นะครับอนุญาตในตามตามแนวของมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่อนุญาตให้ จับคุมขังหรือหมายเรียกตัวออกหมายเรียกตัวสมาชิกผู้แทนราษฎรหรือผู้แทนวุฒิสภาไปทำการสอบสวน ผมขออนุญาตเรียนหารือกับท่านประธานว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเนื่องจากเอกสารที่แจกให้กับสมาชิกเนี่ยเป็นเอกสารที่มาจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเท่านั้นในกรณีนี้เท่านั้นเพื่อขออนุญาตตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่ข้อเท็จจริงในอดีตซึ่งอาจจะช่วยในการพิจารณาหรือการตัดสินใจของสมาชิกวุฒิสภาในการ ในการที่จะลงคะแนนเรื่องนี้เนี่ยไม่ทราบว่าท่านประธานพอจะ ให้ฝ่ายเลขาหรือผู้ใดที่มีข้อมูลที่จะมา ชี้แจงให้ สมาชิกฟังว่ามันเป็นกรณีอย่างไรในอดีตเพื่อที่จะ ช่วยในการตัดสินครับขอบคุณครับ